ถึงทางเข้า เจ อาร์ Line แล้ว เดี๋ยวเราไปดู hakata ไปที่โคคุระ รอบเก้าโมงหนึ่งนาทีโซนิกเก้า ไปดูซิอยู่ตรงไหน คนเยอะเดี๋ยวแอบก่อน เก้าโมงหนึ่งนาทียังไม่มาเลย ตอนนี้เป็นโซนิกเจ็ดอยู่ แปดโมงยี่สิบ สีแดงๆนั่นโซนิกเจ็ด งั้นเดี๋ยวเรารอโซนิกเก้าของเราก่อน
เปิดคลิปมาผมก็พาทุกคนมาอยู่กันที่หน้าสถานี เจ อาร์ hakata กันแล้วนะครับ ผมไม่พาเดินทางระหว่าง tenjin มา hakata แล้วนะ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้ว สวัสดีครับทุกคน เรามาคิวชูทั้งทีแล้วเนี่ย เราไม่กินอาหารทะเลของเขาไม่ได้เลยนะครับ เพราะที่คิวชูนี้ถือว่าเป็นเมืองท่าสำคัญของญี่ปุ่นเมืองหนึ่งเลยนะครับ มีอาหารทะเลสดๆเยอะมากเลย ครั้นที่เราจะกินในเมืองนะครับ ก็ดูธรรมดาไป วันนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นไปเหนือสุดของเกาะคิวชูครับ ที่นั่นก็คือคิตะคิวชูนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือข้ามฝั่งจากฝั่งคิวชูของเราเนี่ยนะครับ ไปที่ฝั่งฮอนชู ซึ่งเป็นเกาะใหญ่ของญี่ปุ่น จุดมุ่งหมายของเราอยู่ที่เมืองเมืองนี้นะครับ เมืองชิโมโนเซกิ โดยเมืองนี้จะมีตลาดปลาขนาดใหญ่ ชื่อว่าตลาดปลาคาราโตะนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางไปที่ตลาดปลานะครับ ก็ไม่ยากเลย เพราะเรามี kyushunorthpass แล้ว จากในคลิปก่อนนะครับ เราได้ทำการแลกพาสมา แล้วก็จองที่นั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนการเดินทางอื่นๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายภายในคลิปนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในสถานี เจ อาร์ hakata แล้วนะครับ เราจะไปที่แพลตฟอร์มที่สอง รถไฟของเราก็คือรถไฟ Limited Express นะครับ โซนิกเก้า เที่ยว เก้าโมงหนึ่งนาทีครับ เดี๋ยวเราไปรอรถไฟพร้อมกันเลย โดยโซนิกเก้า ซึ่งเป็น Limited Express ของเรานะครับ ใช้เวลาเดินทางอ่ะไปที่จุดหมายปลายทางแรกของเราเลยนะ ก็คือสถานีโคคุระ ใช้เวลาเดินทาง สี่สิบ นาทีครับ หลังจากที่เราถึงที่สถานีโคคุระแล้ว เราก็ต่อ เจ อาร์ Local ครับ ไปที่โมจิโกะ
เดี๋ยวเราไปที่แท็กสองเลยแล้วกัน น่าจะมีที่นั่งข้างบน เรามาก่อนเวลาตั้งครึ่งชั่วโมง ตัวบอร์ดก็ยังไม่ได้อัปเดต
吉須行きの到着です。
危険ですから、黄色い点字ブロックの内側まで下がってお待ちください。ご乗車の際は、列車とホームの間が広く。
ตอนนี้เราเดินมาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้เป็นรอบรถไฟของเรานะ เก้าโมงหนึ่งนาที แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย เราเลยต้องใช้วิธีการแปล แปลได้คร่าวๆก็คือเป็นโซนิก อ่า โซนิกเก้านะ อันนี้เป็น car สามใช่ไหมแบบสำรองที่ อ่า สำรองที่นั่งถูกป่ะ แบบสำรองที่นั่ง โอเค ก็คือเราต้องรอตรงนี้ ที่เป็นสีฟ้าๆนี่ จะอยู่ที่ track ที่สองนะ track ที่สองยาวมากเลย เราพูดเลยไปทางนู้นเลย อีก อีกยี่สิบนาทีเลยเหรอ นู่นโซนิก โซนิก จะอยู่ฝั่งนู้น รถเรามาแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นที่ car สามกัน อันนี้ car หนึ่ง
にばん乗り場の列車はくじいっぷん発特急ソニックきゅう号大分行きです。グリーン車はいち号車です。指定席はいち号車、に号車、さん号車です。
อันนี้เป็นคาสอง
自由席はよん号車、ご号車、ろく号車、なな号車です。この列車は乗車券のほかに
นั่นคาสามของเราอยู่ตรงนู้น
運賃はご乗車の前にお支払いの上。特急ソニックきゅう号大分行きの停車駅は折尾、
คาสามที่นั่ง
黒崎、小倉、行橋、
หกดี
高崎、別府、終点大分です。
นี่ Sonic Limited Express อ๋อที่นั่งเป็น เจ็ด บี เจ็ด เอ กับ เจ็ด บี
นั่งรถมาประมาณ สี่สิบ กว่านาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีโคคุระแล้ว เราจะต้องไปต่อรถ local นะครับของ เจ อาร์ เพื่อไปโมจิโกะ ง่ายๆเหมือนรถไฟฟ้าบ้านเราเลยครับ ออกจากฝั่งหนึ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งขึ้นได้เลยนะครับ โดยรถไฟเองเนี่ยจะจอดรอเราอยู่แล้วนะครับ เพราะเป็นสายที่ต่อเนื่องกับสายโซนิกเก้านะครับ เพื่อที่จะไปโมจิโกะ อย่างที่เห็นนะครับ รถไฟสายนี้ไม่มีการจองที่นั่งนะ ที่นั่งตรงไหนว่างก็นั่งได้เลย แต่พยายามอย่าไปนั่งตรงที่นั่งที่เป็น priority นะ เขาสงวนไว้ให้คนแก่เด็กแล้วก็คนท้องนะครับ เราใช้เวลาเดินทางจากสถานีโคคุระไปสถานีโมจิโกะ โดยประมาณนะ สิบสี่ นาทีนะครับ ย้ำอีกสักครั้งนะครับ ให้ลงสถานีโมจิโกะนะครับ อย่าไปลงสถานีโมจินะ สถานีโมจิโกะเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของเรา ถ้าเป็นลงสถานีโมจิแบบผมเนี่ย ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอันเดียวกันนะ เสียเวลาต่อรถ แต่ก็ต่อไม่ยากครับ เพราะสถานีโมจิกับโมจิโกะอยู่ไม่ห่างกัน และสถานีโมจิโกะก็เป็นสถานีปลายทางครับ
ถ้าเราออกมานอกเมืองอ่ะเราขึ้นรถไฟมันจะไม่มีป้ายไฟบอกเลยนะเนี่ย ทั้งขบวนไม่มีป้ายเลยมีแต่ป้ายกระดาษอย่างเดียวฉะนั้นเราต้องดูจาก Google Map แล้วก็ลองฟังดู นี่คือข้อแตกต่างระหว่างรถไฟในเมืองกับรถไฟต่างจังหวัดนะ วันนี้หมอกลงจัดเลย ท้องฟ้าไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ ตอนนี้เรามาถึงที่สถานีโมจิโกะเรียบร้อยแล้ว นี่สถานีโมจิโกะนะเดินทางมาแป๊บเดียวเอง ไปต่อไม่ได้นะครับผมดู มาสุดทางแล้วนะ ทุกคนที่นั่งรถเนี่ย เจ อาร์ มาเนี่ยก็จะลงที่นี่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจากนั้นเราออกจากสถานีเราก็ไปจองตั๋วเรือกันเพื่อข้ามไปฝั่งฮอนชู เดี๋ยวเราจะลองออกจากสถานีโดยใส่บัตรสองอันนี้เข้าไป ดูสิ ออกได้ไหม เอ้ยเปิดจริงด้วยเว้ย โอเค โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวดูภายในสถานีกันก่อน โอ้ย โอ้ สวยสวยสถานี อ๋อมีสตาร์บัคด้วย ดูคลาสสิกคลาสสิกสถานีที่นี่ เราแฟมิลี่มาร์ท ไม่ใช่สีเขียวด้วยแต่เป็นสีน้ำเงินเอ้ยสีน้ำตาล เออ
ทั่วไปเหมือนในเมืองนะ
อืม
เข้ากับสถานที่และบรรยากาศ
อืมเป็นธีมเป็นธีมเขา ธีมออกไม้ไม้
เย็นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ฝนน่ะตกต้อนรับเราเลย แต่เราไม่หวั่นอยู่แล้ว ยังไงซะวันนี้เราต้องได้กินแน่ๆเลย ซูชิต้นตำรับที่ญี่ปุ่นทำสดๆกันที่ตรงนั้นเลยครับ ออกจากสถานีมาให้เราเดินไปทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่เราจะไปที่ท่าเรือ ซื้อตั๋วข้ามฝั่งจากฝั่งคิวชูไปฝั่งฮอนชูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเราจะซื้อตั๋วยังไงและราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้คือท่าเรือ เราไปใช่ เราไปคาราโตะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งคิวชู เราต้องข้ามไปฝั่งฮอนชู ตรงนี้คือเหนือสุดของฝั่งคิวชูนะ ก็คือคิตะคิวชู ไปไปซื้อตั๋ว
สิบโมงสี่สิบ
สิบโมงสี่สิบก็คืออีกรอบหนึ่งก็สิบโมงห้าสิบนะ ก็คือนี้ สีฟ้านี้สิบโมงห้าสิบ ไปไปซื้อตั๋ว
โน
ใช่ ชิโมโนเซกิคาราโตะ ซื้อตั๋วเลย อ๋อ เป็นตู้หยอดเหรียญ
มาอีกแล้วนะครับ หนึ่งในความตื่นเต้นของเรา ตู้ซื้อบัตรอัตโนมัติที่ต่างจังหวัดของญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีภาษาอังกฤษให้อ่านเลยนะครับ ภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย สิ่งที่เราพึ่งได้ก็คือ Google Translate ครับ เที่ยวเดียว สี่ร้อย เยน ไปกลับ แปดร้อย เยน ถ้าไม่อยากไปซื้อตั๋วฝั่งนู้นอีกก็ซื้อไปกลับเลยนะครับ ไม่มีส่วนลดใดๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวเดียวหรือไปกลับนะครับ
เราจะไปแบบสองคนราวทริป หนึ่งพันหกร้อย เยน
เขาใส่ได้
เขาไม่รับเหรียญห้าร้อยเยนนะ ครบยัง รอให้มันนับครบก่อนหน้าหนึ่งพันหกร้อยเยนครบแล้ว
เราซื้อตั๋วสำหรับสองคนไปกลับนะครับ ตั๋วจะออกมาทั้งหมดสี่ใบนะ หน้าตาตั๋วด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนกันเป๊ะเลย
ได้ตั๋วมาทั้งหมดสี่ใบ
ไม่ต้องเลือกนะครับใช้ใบไหนก็ได้
ไปกลับ
อืม โอเค
พอเราซื้อตั๋วมาแล้วเราจะนั่งรอด้านในก็ได้นะครับ หรือว่าอยากจะสูดอากาศบริสุทธิ์เราออกมารอตรงนี้ก็ได้นะแป๊บเดียวเองเดี๋ยวเรือก็มา
เรือเรากี่โมงนะ ไปเรือมาเรือมาแล้ว
เราไปเดินตาม
อืมเราไม่รู้อะไรหรอก เห็นเขาเดินกันเราก็เดินด้วย ก็น่าจะไปที่เดียวกัน ยังไงเรายื่นตั๋วตอนนี้ให้เขาดู ถ้าไม่ใช่เขาคงเอาพาเรากลับมาเองแหละ สบายสบายคำมงลายก็คือตรงเนี้ยเป็นช่องแคบคำมงนะ เป็นช่องแคบที่กั้นระหว่างฮอนชูกับคิวชู เจ้าหน้าที่เก็บไปแล้วแสดงว่าถูกต้อง อันนี้เป็นกระจกนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในเรือ
ตอนเรือเริ่มออกอะผมมาตกใจมากเลยนะ หลังติดเบาะเลยนะทุกคน ตอนแรกคิดว่าเรือลำเนี้ยเป็นเรือลำใหญ่ๆนะ จะวิ่งเหมือนเรือข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเราค่อยๆไป ไม่ใช่เลย วิ่งอย่างกับสปีดโบ๊ทเลยครับ โคตรเร็วเลย ใช้เวลาเดินทางจากฝั่งคิวชูมาฮอนชูเนี่ยแค่ห้านาทีเองนะ
誠にありがとうございます。ご乗船のお客様にお願い申し上げます。船内は全席禁煙となっております。
โคตรเร็วเลย เออ มันวิ่งน้ำกระจายเลย
恐れ入りますが、おタバコは後部デッキにてお願いいたします。
เออ
航海中、やむを得ず、急旋波、急変に至り、波のため、かなり動揺する場合がございますので、お立ちのお客様は十分ご注意くださいませ。
เออวิ่งเนี่ย อันนี้เรือโดยสารปกตินะแม่งวิ่งจากกับสปีดโบ๊ท
当船は安全航海に努めておりますが、万一の非常の際には乗組員がご案内いたしますので、指示に従って行動してください。非常の際に着用する救命胴衣は、
เราข้ามฝั่งมาที่ฮอนชูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดปลาตรงนู้น ไปเดินไปกัน
ให้เราเดินผ่านตลาดด้านหน้าไปนะครับ ก็จะถึงตลาดปลาคาราโตะแล้วนะ
เราเดินมาถึงตลาดปลากันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่ามีอะไรขายบ้าง แต่วันนี้ฝนตกเลยอดนั่ง กินซูชิริมทะเลเลยอ่ะเสียดายจัง ตอนนี้ตลาดปลาสดนี่ไม่มีแล้วนะ ก็จะมีเป็นพวก อ่า ร้านซูชิที่ทำเป็นพวกซูชิเอามาขายนะ นี่ ชิ้นละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเยน นี่คือซูชิหลายๆอย่าง ใครจะลองเนื้อปลาปลากระเป้ามาที่นี่ได้นะเนี่ย จานละหนึ่งพันเยน แต่กินบ่เป็นกลัว อันนี้นี่หอยอะไรอ่ะ เป็นๆด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย เลือกซูชิเลือกซูชิ โหน่ากินทั้งนั้นเลยอะ แต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรสิ ดูซิ แล้วนี่เขาต่อแถวทำอะไรกันเอ่ย เราเดินไปดูกันดีกว่า มันน่าจะต้องเป็นอะไรที่มันอร่อยนะ ที่ต่อกันขนาดเนี้ย อ๋อ คือเราเลือกเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เรามาต่อคิวจ่ายตังค์ แพทเทิร์นก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนของทอดก็มีนะนี่มีกุ้งทอด นี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยออกอ่ะ แต่ก็เป็นของทอดแล้วกัน เดี๋ยวไปดูซิวันนี้เราจะได้อะไรไปกินบ้าง เราซื้อซูชิมาเรียบร้อยแล้วแต่ข้างนอกฝนยังตกอยู่ก็เลยไปนั่งกินตรงนู้นไม่ได้คราวนี้เราก็เลยขึ้นมาที่ชั้นสองของตลาดปลา นี่ ซูชิ อันนี้เราซื้อแบบแยกชิ้น ทั้งหมด สองพันสองร้อย เยน กุ้งยักษ์ เท่าไหร่นะสามร้อยเยน ตัวนี้เป็นหอยใช่ไหมชิ้นละสองร้อยก็เป็นสี่ร้อยเยน ตัวนี้ก็เป็นปลาหมึกปลาหมึกกี่เยนนะ ห้าร้อยเยน เนี่ย อันนี้มื้อนี้ของเรา สองพันสองร้อย บวกสามร้อยก็เป็น สองพันห้าร้อย บวกเก้าร้อย สามพันสี่ สามพันสี่ร้อยเยน ใครมาตลาดปลาอย่าลืมมาแวะกินนะ กับวิวดีๆ ถ้าฝนไม่ตกคงจะดีกว่านี้
อย่างที่บอกเลยนะครับถ้าได้นั่งกินซูชิริมทะเลกินไปดูทะเลไปเนี่ยน่าจะฟินน่าดูนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมก็โอเคมากแล้วได้กินซูชิสดๆเลยจากตลาดปลาคาราโตะครับใครมีโอกาสแวะมาผมแนะนำนะครับที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนโปรดติดตามกันได้นะครับ